สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และสวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ The White Tarot ก็จะให้คำทำนายประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้ง สิบสอง เดือนในอนาคตนี้นะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มการทำนายดวงกันเลยนะครับผม สำหรับใครที่ เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปในทุกคลิปที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับไพ่ใบแรกนะครับ ชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับ เป็นไพ่สี่เหรียญนะครับ The Strength นะครับ ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่สี่ถ้วยนะครับ สิบถ้วย สี่ดาบนะครับ ไพ่ห้าเหรียญ ราชาเหรียญนะครับ มีไพ่สังฆราชนะครับ The Hierophant The Judgment นะครับ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ ไพ่ห้าถ้วยนะครับ และใบสุดท้าย ไพ่ เจ็ดไม้เท้านะครับ พลังงานโดยรวมแล้วเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็จะมีเรื่องของ ความคิดมากวิตกกังวล โดยเฉพาะคนโสดเนี่ยก็ยังเป็นปีที่คุณอาจจะต้องเอ่ออยู่คนเดียวหรือครองโสด ไปอีกปีหนึ่งนะครับ คือการหาคนรักหรือหาคนที่ถูกใจในปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยสำหรับคนโสด คนที่โสดจริงๆนะ คนที่ไม่เคยมีแฟนหรือว่าเลิกรากับคนรักเก่าไปนานแล้วนะครับ ในปี หกสี่ จะเป็นปีที่คุณโสดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นโสด เป็นคนโสดที่สตรองและเข้มแข็งมาก อาจจะหมายถึงว่าคุณเนี่ยรู้สึกเบื่อแล้วตอนนี้ยังไม่อยากจะคบกับใคร คือฉันอยากจะอยู่ตัวคนเดียวไปก่อน ถึงแม้ว่าจะมีคนผ่านเข้ามา แต่ว่าคุณก็ยังไม่ให้ความรู้สึกความสนใจไปมากเท่าไหร่ เพราะเขาก็ยังไม่ใช่สเปค ยังไม่ใช่คนที่คุณรอนะครับ แต่ในด้านดีบ้าง ในด้านโชคลาภบ้าง มองว่าชาวราศีกันย์นะครับ จะโชคดีตั้งแต่ต้นปีเลย ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาไปจนถึงพฤษภานะครับ จะโชคดีมากๆในเรื่องของการเงินนะครับ และก็สถานะการเงินของคุณจะมั่นคงมาก คนที่ทำธุรกิจลงทุน ค้าขาย คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการให้คำปรึกษา หรือทางด้านความสวยความงามต่างๆเนี่ยจะเป็นปีที่คุณมีออเดอร์เข้ามา แล้วก็ทำยอดได้ดีนะครับ แล้วก็ รายได้จากการทำงานจากการขายคอร์สจากการขาย บริการต่างๆเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมกราคมกุมภามีนาจนถึงพฤษภานะครับ จะดีมากนะครับ ก็จะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นของค่า เงินพิเศษต่างๆที่ได้จากการทำงานนะครับ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวงด้วย คนที่ลงทุนในหุ้นลงทุน ในกองทุนต่างๆก็จะเป็นปีที่คุณมีกำไรเข้ามาตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤษภาคมจนจนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ยังเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเงินนะครับแล้วก็ต้นปีนะครับต้นปีปีใหม่หกสี่ตั้งแต่มกราเป็นต้นไปจนถึงพฤษภาเนี้ยก็จะมีเรื่องแปลกประหลาดที่เกิดกับคุณอยู่เหมือนกันนะเป็น เป็นโชคที่มาแบบประหลาดที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือเรื่องที่คุณไม่เคยไม่เคยคาดฝันหรือไม่เคยเอ่อต้องการหรือไม่ได้รอไม่ไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้แต่มันจะเป็นไปได้ทุกการเจรจาทุกการต่อรองทุกการเอ่อ เสนอหรือว่า คุณออกไปหาลูกค้าใหม่ๆเนี่ยคุณไม่คิดว่าคนนี้เขาเขาจะสนใจหรือว่าเขาจะมาเป็นลูกค้าคนสำคัญของคุณหรือว่าดูดูแล้วว่าธุรกิจของคุณที่ทำไปนะมันมันมันน่าจะประสบความสำเร็จได้ช้าหรือได้ยากหรืออาจจะมีประสบ มีอุปสรรคเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีความโชคดีบางอย่างมีอะไรบางอย่างเข้ามาช่วยเข้ามากระตุ้นทำให้มันประสบความสำเร็จขึ้นมาได้โดยเร็วโดยที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดหวังเหมือนกันนะครับมกราคมหกสิบสี่นะครับคุณก็ยังเป็นเดือนที่ คุณสามารถหารายได้ได้มากหาเงินเข้ากระเป๋าได้มากเป็นช่วงที่คุณสามารถเก็บเงินเก็บหอมรอมริบเก็บเงินได้มากหรือคุณอาจจะได้เงินตกเบิกได้เงินโบนัสได้เงินจาก ค่าชดเชยอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ปีหกสามในเดือนมกราเนี่ยจะเป็นคุณที่สถานะการเงินที่มั่นคงแล้วคุณก็ยังคงไม่มีโปรแกรมที่จะใช้จ่ายคือคุณยังไม่อยากจะใช้จ่ายหรือเอาเงิน ก้อนนี้ไปลงทุนอะไรที่มันมีความเสี่ยงมากคุณอยากจะรักษา สถานะตรงนี้เอาไว้ให้มั่นคงมากขึ้นนะครับในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนโสดก็ยังคงเหงาอยู่นะครับแต่ว่า คุณก็เป็นคนที่เข้มเข้มแข็งมากก็เป็นตัวคุณเองที่จะเลือกคู่มากกว่าที่จะให้คนอื่นมาเลือกนะครับคนที่เข้ามาพยายามจะจีบคุณส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนที่คุณไม่ค่อยสนใจหรือคุณมีสถานะที่ดีกว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ดีกว่าหรือเหนือกว่าเขาเนี่ยทำให้คุณไม่ค่อย ไม่ ยังคนทำทำทำให้คุณไม่ค่อยสนใจหรือว่าเอ่อ เพ่งเล็งหรือถูกคนอื่นดึงดูดได้ง่ายส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนที่ดึงดูดคนอื่นเข้าหามากกว่านะครับในเรื่องการงานก็มั่นคงเข้มแข็งดีนะครับสำหรับคนที่ทำงานในสายราชการทำงานออฟฟิศทำงานประจำเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าระดับหัวหน้างานขึ้นไปนะครับหรือระดับสูงขึ้นไปในที่ทำงานคุณ จะค่อนข้างมั่นคงมากการงานของคุณจะค่อนข้างมั่นคงมากจะได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีทุกคนให้ความเคารพและเกรงใจนะครับเป็นไพ่ The Strength เป็นไพ่ที่คุณมีกำลังใจและก็เข้มแข็งมากนะครับในเดือนมีนาคมครับคนโสดก็ยังก็ยังคงโสดแต่โสดอย่างมี คุณภาพนะครับยังเหงาแต่ว่าในเรื่องการใช้ชีวิตในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการงานธุรกิจเนี่ยดำเนินไปได้โดยไม่มีอุปสรรคนะครับเป็นไพ่เก้าเหรียญครับเป็นไพ่ของความสวยงามความรักสวยรักงามความสุขสบายต่างๆฐานะการเงินการงานของคุณจะมั่นคงและราบรื่นมากตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงมีนานะครับ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอยากจะ อยู่กับตัวเองให้มากขึ้นหรือว่าเป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยากจะตอบแทนตัวเองอยากจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นโดยเฉพาะการเสริมสวยการเพิ่มเสน่ห์การดูแลสุขภาพการดูแลความงามตัวเองเนี่ยจะ ค่อนข้างโดดเด่นมากนะตรงจุดนี้รวมถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของด้านความงามผลิตภัณฑ์ความงามต่างๆก็จะเป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จอีกเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับเมษายนจะมีข่าวดีครับจะมีข่าวดีเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดเรื่องที่คุณรอหรือเรื่องที่คุณเคยยื่นไปนานแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการตอบรับหรือไม่ได้รับการสนใจตั้งแต่ปลายปีหกสามนะครับในเมษายนนะครับหกสิบสี่เนี่ยคุณจะเริ่มได้รับข่าวดีตรงนี้นะครับ แต่ว่าคุณสนใจหรือไม่สนใจนั้นอันนี้คือ อยู่ที่ตัวคุณเองนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ต้องการมันแล้วก็ได้คุณก็เลยสามารถเลือกได้ว่าที่จะรับหรือไม่รับแต่ว่า ถ้ามันเป็นโอกาสที่ดีทำให้คุณมีความสุขหรือว่าทำให้คุณเจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นได้ก็แนะนำมาให้คว้าโอกาสนี้เอาไว้นะครับ ในด้านการงานและธุรกิจนะครับในเดือนเมษาจะมีการเจรจาจะมีการต่อรองต่างๆสำหรับคนที่ ทำงานโปรเจกต์ทำงานเกี่ยวกับด้านการขายให้คำปรึกษาในเดือนนี้ก็จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามามีออเดอร์ใหม่ๆเข้ามาหรือมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาที่คุณจะต้องไปดีลจะต้องไปต่อรองต้องไปเจรจาเกิดขึ้นนะครับส่วนในเดือนในเดือนพฤษภาคมนะครับทุกอย่างจะดีขึ้นจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณได้ดำเนินมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับพอมาถึงพฤษภาคมเนี่ยทุกอย่างจะเริ่มเห็นผลและประสบความสำเร็จหรือโปรเจกต์ที่คุณทำมา เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วคุณได้รับเงินค่าจ้างค่าแรงได้รับค่าคอมมิชชั่นมาแล้วในเดือนนี้นะครับยังหมายถึงอาจจะมีข่าวดีด้วยนะครับสำหรับ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับคนที่ไม่โสดหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะครับจาก ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของ ความรักเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยโดดเด่นไม่ค่อยโรแมนติกในเดือนพฤษภาคมจะเป็นเดือนที่คุณได้มีโมเมนต์ดีๆมีโมเมนต์น่ารักน่ารักโรแมนติกโรแมนติกกับคนรักหรือครอบครัวของคุณนะครับ กลางปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปตั้งแต่มิถุนากรกฎาคมสิงหาคุณจะมีเรื่องที่คุณจะต้องปรับตัวจะต้องปรับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เรื่องของการลงทุนต่างๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามามากนะครับหรือว่ามีหนี้สินมีเอ่อเขาเรียกว่าค่าผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรต่างๆนะครับในช่วงกลางปีคุณจะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษอะไรที่ไม่จำเป็นก็พยายามอย่าต้องใช้ในช่วงนี้หรือว่ามันจะเป็นช่วงที่ จริงๆแล้วเนี่ยชาว ชาวราศีกันนะครับโชคดีตั้งแต่ต้นปีเรื่องฐานะการเงินก็ค่อนข้างดีและมั่นคงดีแต่ว่ามันจะมีเรื่องของ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่ได้ตั้งตัวจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี ตั้งแต่มิถุนากรกฎาคมสิงหาคือคุณจะต้องปรับตัวในช่วงนี้นะครับผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วก็จะราบรื่นขึ้นนะครับถ้าเป็นคนที่ฐานะการเงินไม่ค่อยดีมาตั้งแต่ปีหกสิบสามนะครับปลายปีหกสิบสามในช่วงกลางปีหกสิบสี่เนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นและมั่นคงขึ้นจะเซตเทิลคุณจะ รู้สึกถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชีวิตมากขึ้นนะครับมิถุนาจะเป็นเดือนที่คุณได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับไม่ว่าการงานจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีอุปสรรคใดๆก็ตามจะเป็นเดือนที่ คุณจะได้พักผ่อนจากเดือนพฤษภาคมจาก กุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ย การงานที่คุณได้ไปติดต่อเอาไว้หรือดำเนินธุรกิจเอาไว้ดำเนินโปรเจกต์เอาไว้จะประสบความสำเร็จภายในพฤษภาและมิถุนาจะเป็นเดือนที่คุณได้พักผ่อนได้ใช้เวลากับครอบครัวและอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับหลังจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเนี่ยในเดือนนี้แหละคุณก็ พอจะมีเวลาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นเดือนที่ต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับหรือทรัพย์สินเสียหายอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ได้ระมัดระวังแต่ถ้าคุณวางแผนการใช้จ่ายเอาไว้ให้ดีแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีไม่ติดขัดอะไรมากนะครับสิงหาคมก็ยังเป็นเดือนที่คุณมีโชคทางด้านการเงินอีกเดือนหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจมีธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่ทำการค้าขายเนี่ยในเดือนนี้คุณก็ยังคงประสบความสำเร็จอยู่นะครับ โดยเฉพาะธุรกิจที่ต้องติดต่อต่างแดนติดต่อกับทางไกลหรือส่งออกต่างๆการส่งออกพืชผลทางด้านการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวกับของกินอะไรเงี้ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จดีนะครับ กันยายนจะมีข่าวดีจากทางญาติผู้ใหญ่หรือมีญาติผู้ใหญ่เข้ามานะครับคุณอาจจะได้พบกับญาติผู้ใหญ่หรือในเรื่องของหน้าที่การงานคุณอาจจะต้องได้เข้าไปพบกับผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือเจ้านายของคุณนะครับแต่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผลงานหรือการเลื่อนตำแหน่งหรือเรื่องของโบนัสนะครับในเดือนนี้ในเดือนกันยายนคุณก็สามารถ เอ่อ reference ผลงานเก่าๆตั้งแต่ต้นปี หรือนำเสนอผลงานของคุณให้กับผู้ใหญ่ในช่วงนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วผลเนี่ยจะแสดงจะเริ่มประกาศตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนถึงต้น ตุลาเป็นต้นไปทุกอย่างจะ เฉลยทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาเป็นในทางที่ดีนะครับแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณก็ยังมีความกลัดกลุ้มมีความเป็นวิตกกังวลหรือเบื่อหน่ายต่อหน้าที่ที่ที่คุณต้องทำหรือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบอยู่เหมือนกันนะเป็นไพ่ห้าถ้วยแต่มองว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างดี <coughs> ขออภัยครับ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยไพ่ห้าถ้วยเนี่ยจะบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะต้องปรับมุมมองชีวิตหรือกระตุ้นตัวเองให้มีชีวิตชีวามากขึ้นเพื่อที่จะกำหนดทิศทางเพื่อที่จะเดินหน้าไปต่อไปข้างหน้านะครับแต่ว่าในเดือนธันวาคมเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้าคุณจะเริ่มกลับมีแรงลุกขึ้นมาต่อสู้ฟันฝ่าอีกครั้งนะครับ ธุรกิจกิจกรรมต่างๆในหน้าที่การงาน ธุรกิจของคุณเนี่ยหรือในครอบครัวของคุณเนี่ยมันจะเริ่มซบเซาตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาสิงหาจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็กันยาตุลาจะมีข่าวดีจะมีผู้ใหญ่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับพฤศจิกาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือรู้สึกท้อใจหรือรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ต้องทำแต่ว่าทุกอย่างมันยังต้องดำเนินต่อไปดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้มีชีวิตชีวามากขึ้นแต่ว่าในเดือนธันวานี้ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จไปด้วยดีโดยเฉพาะปลายธันวาหกสิบสี่จนถึงปีหน้านะครับจนถึงปีถัดไปปีหกห้านะครับทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีหกสี่ตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปจนถึงธันวาหกสี่คุณจะต้อง เข้มแข็งจะต้องแข่งขันนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พบกับผู้ใหญ่หรือมีใครก็ตามเข้ามาให้คำแนะนำหรือมีผู้ใหญ่มีหัวหน้ามีเจ้านายเข้ามานะครับในช่วงนี้หรือเข้ามาตรวจสอบงานของคุณในช่วงนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะตั้งแต่กันยาเป็นต้นไปหรือตั้งแต่ตุลา เอ้ยขออภัยครับตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไปสิงหากันยาเนี่ยคุณจะเริ่มได้รับการติดต่อแล้วล่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานบริษัททำงานในองค์กรคุณจะเริ่มรู้แล้วเดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่จากหน่วยงานอื่นหรือผู้ใหญ่จาก จากฝ่ายบริหารเข้ามาตรวจสอบงานของคุณในองค์กรของคุณในแผนกของคุณดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องกระตุ้นตัวเองแต่มองว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะถึงแม้ว่ามันจะดูยุ่งยากหรือคุณจะรู้สึกเหนื่อยและรู้สึกขี้เกียจเป็นกังวลบ้างอันนั้นเนี่ยต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้มีชีวิตชีวานะครับในช่วงปลายปีหกสี่ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีเช่นกัน โดยพื้นฐานดวงของชาว ราศีกันนะครับชาวราศีกันเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ active คุณจะต้องพยายามออกไปพบเจอพบปะผู้คนนะครับคุณจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะครับในปีหกสี่พลังงานจากไพ่ที่บอกว่าเนี่ยคุณจะมีได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ที่เป็น backup ให้คุณเนี่ยจะช่วยเหลือคุณอย่างดีแต่ว่าที่สำคัญคุณจะต้องกระตุ้นตัวเองด้วยหากมีโปรเจกต์มีแผนอะไรที่วางไว้คุณจะต้องรีบดำเนินการแล้วก็รีบลงมือทำซะนะครับจะช้าไม่ได้หรือจะมัวแต่ขี้เกียจหรือมัวแต่มัวแต่เกี่ยงไม่ได้นะครับมีไพ่ The Hierophant ไพ่สิบถ้วยไพ่สี่เหรียญนะครับคุณจะเก็บตัวหรือ ออกไม่ไม่ไม่ออกไปพบผู้ใหญ่ไม่ได้นะครับคุณจะต้องออกงานบ้างออกไปให้ผู้ใหญ่เห็นหน้าทำความรู้จักกับบุคคลภายนอกบ้างอะไรเงี้ยนะครับออกไปดูโลกบ้างแล้วคุณจะมองเห็นช่องทางดีๆในการ ดำเนินชีวิตนะครับ ในเรื่องการงานในปีหกสี่นะครับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอาจจะมีเรื่องกดดันได้รับการกดดันหรือได้รับแอดไซน์งานหน้าที่ใหม่ๆจากเจ้านายหรือจากองค์กรนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำทำงานราชการคุณจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างแต่ว่า คุณจะ ตั้งใจทำงานแล้วก็จะมีกำลังใจในการทำงานเพราะมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญหากคุณทำทำสำเร็จเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องได้รับรางวัลและและได้รับการชมเชยเชิดหน้าชูตาเป็นอย่างดีแน่นอนแต่ว่าในช่วงกลางปีเนี่ยครับตั้งแต่ หลังพฤษภามิถุนามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับคุณจะรู้สึกท้อถอยคุณจะรู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ภาระที่คุณจะต้องรับเนี่ยมันจะเยอะเป็นพิเศษแต่ในช่วงปลายปีตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะหนักแต่คุณจะประสบความสำเร็จจากการทำงานเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำงานเนี่ย คือจะขึ้นอยู่กับตัวของคุณแล้วก็ความกระตือกระตือรือร้นของคุณเองอย่างที่บอกไปอย่างที่อธิบายไปในก่อนหน้านี้ว่าชาวราศีกันย์คุณจะต้อง active จะต้องกระตุ้นตัวเองให้พุ่งไปข้างหน้านะครับถ้าคุณไม่พยายาม move ตัวเองหรือเดินไปข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณช้าเนี่ย ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะยิ่งออกห่างจากคุณไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องวิ่งคุณจะต้องขับเคลื่อนตัวเองนะครับไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้กับด้านการงานเนี่ยมีมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นไพ่ที่ได้รับ การสนับสนุนจากองค์กรจากผู้ใหญ่จากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานด้วยแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยและท้อเพราะคุณอาจจะเป็นต้องเป็นหัวเรือหลักในการ บรรทุกภาระเหล่านี้นะครับ ในการข้ามสมุทรดังนั้นคุณจะรู้สึกเหนื่อยบ้างแต่ว่าถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ท้อและคุณยังสู้อยู่ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีสำเร็จในช่วงปลายปีนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับสถานะการเงินของคุณดีมั่นคงดีตั้งแต่ต้นปีนะครับในเรื่อง ของการเงินกลางปีก็อาจจะมีเกณฑ์ในการค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไว้อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเข้าโรงพยาบาลเข้ากัน รักษาตัวต่างๆนะครับ มันอาจจะเกิดจากความเครียดในการทำงานของคุณด้วยยิ่งถ้าคุณคุณทำงานหนักหรือว่าธุรกิจของคุณค่อนข้างยุ่งในช่วงนี้คุณอาจจะต้องหาเวลาในการดูแลตัวเองด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเจ็บป่วยนะครับเรื่องของโชคลาภก็มีโชคลาภทางด้านการเงินอยู่บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมาจากการทำงานจากการทำธุรกิจการเสี่ยงดวงหรือการพนันต่างๆเนี่ยไม่ค่อยแนะนำนะต้องอันนี้ต้องระวังคือคุณจะเป็นคนที่มีเงินเก็บมีสมบัติพัสถานทุกอย่างครบถ้วนดีแล้วแต่ว่าเงินที่คุณคิดว่าจะได้มาจากช่องทางลับช่องทางอื่นๆอาจจะเป็นจากการเสี่ยงดวงต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยดี ผลตอบแทนที่ได้จะไม่ค่อยดีนักรวมถึง ในการเสี่ยงดวงเนี่ยแต่ยังให้ผลไม่ค่อยดีดังนั้นต้องระวังด้วยนะครับตรงนี้ความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาจีบมากมายครับแต่ว่าคุณยังไม่เจอคู่ที่ถูกใจหรือคนที่คุณชอบถูกใจจริงๆคุณจะเป็นฝ่ายเลือกเขามากกว่าที่จะให้เขามาเลือกคุณนะครับสำหรับคนมีคู่มีแฟนแล้วนะครับก็ มีเรื่องของ ความรักเนี่ยจะมีเรื่องของการห่างเหินทางความรู้สึกกันนิดนึงความรักจะค่อนข้าง ไม่ค่อยโรแมนติกหรือไม่ค่อยหวานเท่ากับช่วงต้นปีนะครับช่วงต้นปีหรือช่วงปลายปีหกสามเนี่ยทุกอย่างจะยังถือว่าโอเคแต่ว่าช่วงกลางปีหกสี่เป็นต้นไปเนี่ยความรักจะค่อนข้าง ขาดความโรแมนติกขาดความหวานในช่วงปลายปีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องกระตุ้น คุณและคนรักความรู้สึกของคุณและคนรักนิดนึงหา โอกาสหาเวลาออกไปทำกิจกรรมร่วมกันหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันเพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับในเรื่องของครอบครัวเนี่ยก็ระวังเรื่องของ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรักษาพยาบาลบุตรหลานบริวารคนในบ้านของคุณอาจจะเจ็บป่วยนะครับก็ดูแลกันให้ดีนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีต้อง ต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งว่าคุณจะต้องเข้มแข็งคุณจะต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้ให้มีความกระตือรือร้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์ใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถแสดงไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ